ชายผู้อหังการฝีปากกล้า ดุดัน ไม่เกรงใจใคร ไม่สนคำครหาท้ารบทุกข้อสงสัย หัวดื้อขั้นสุด พร้อมพุ่งชนทุกอย่างกับความเชื่อที่ตัวเองมี และนี่คือโชเซ่ มูรินโญ่ครับ เจ้าของแผนการเล่น Park the bus ที่หลายคนรู้จักกันเป็นอย่างดี ผมเชื่อว่าเราทุกคนต่างล่วงรู้เส้นทางลูกหนังของน้ามูกันอยู่แล้วครับ ว่าแกผ่านอะไรมาบ้าง เริ่มสร้างชื่อจาก FC ปอร์โต ชายผู้เป็นฮีโร่ของเชลซี เดินทางสู่จุดพีคสูงสุดเมื่อพาอินเตอร์คว้าทริปเปิลแชมป์ในปี 2010 หลังจากนั้นชีวิตก็ระหกระเหไปเรื่อย อยู่ไม่ทนและคงไม่นาน กระทั่งล่าสุดแกได้ไปคุมเฟเนบาเช่ในลีกตุรกีแล้วล่ะครับ ยอมรับครับว่าผลงานการคุมทีมในปัจจุบันของแกได้ลดน้อยถอยลงไป ไม่ว่าจะด้วยเรื่องแท็กติก ระบบการเล่นวิธีการฝึกสอนหรืออะไรต่างๆ แต่ที่เห็นได้ชัดเจนคือคุณภาพความสำเร็จตกลงไปจริงๆครับ จากโค้ชที่มีฝีมือคู่คี่สูสีกับเป๊ปกวาดิโอลาแข่งกันคว้าแชมป์มาประดับบารมี ตอนนี้โดนเป๊ปทิ้งห่างแบบไม่เห็นฝุ่นแล้วครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ยังคงทำให้มูรินโญ่ดูน่าสนใจเสมอ ก็ยังคงเป็นภาพลักษณ์ของแกนี่แหละครับ มูรินโญ่แกเป็นโค้ชที่มี character ชัดเจน มีความดุดัน ก้าวร้าว ยี่ยวนกวนใจ ประดิษฐ์ประดอยใช้ถ้อยคำพูดจาเสียดสีปะปนไปกับโมเมนต์น่ารักน่ารักที่รู้จักยินดียินร้ายกับผู้อื่นเสมอ ทว่าตอนนี้ The Special One มีอายุ 61 ขวบแล้วครับ วันที่ 26 มกราคม 2568 ก็จะอายุครบ 62 ปีแล้ว ถามว่ามูรินโญ่แก่เกินไปไหมที่ยังอยู่ในอาชีพโค้ชมันก็แก่ครับ แต่ยังไม่ถึงขั้นสุกงอม ภาพจำยังคงชัดเจนครับ จากครูพละกลายมาเป็นล่ามสู่การเป็นผู้ช่วยโค้ชของเซอร์บ๊อบบี้ร็อบสัน สถาปนาตัวเองเป็นกุนซือจอมเนียบ ยอดโค้ชหนุ่มผู้มีฝีไม้ลายมือที่ไม่ธรรมดา ในช่วงต้นยุค 2000 สามารถต่อกรกับเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันและอาร์แซนเวนเกอร์ได้อย่างสมน้ำสมเนื้อ เบ็ดเสร็จนะมูแกคว้าแชมป์ในฐานะผู้จัดการทีมไปทั้งหมด 30 รายการแล้วล่ะครับ อาจจะไม่เยอะเท่าเป๊ปหรือเฟอร์กี้ แต่ก็ไม่น้อยไปกว่ากุนซือคนอื่นๆ แน่นอนครับ งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลาของโชเซ่ มูรินโญ่ ไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่หรอกครับ แต่รู้ว่าคงอีกไม่นานแล้ว ประโยคหนึ่งที่ผุดขึ้นมาในหัวผมตอนเขียนสคริปต์นี้คือ ถ้อยคำที่พี่สเตฟานได้กล่าวเอาไว้ครับ สองครั้งที่คนเราตายได้ คือตายตอนเราตายกับตายจากความทรงจำของใครบางคน เคสของมูรินโญ่เป็นตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเจนครับ ว่าแกค่อยๆเลือนหายไปจากความทรงจำของใครหลายคน และไม่นานก็คงค่อยๆจางไปจนมืดสนิท ชีวิตมันก็เป็นอย่างนี้แหละครับ วันใดวันหนึ่งเราจำเป็นต้องทิ้งสิ่งใดสิ่งหนึ่งไว้ข้างหลังเสมอ ถามว่าทำไมนะเหรอ เพราะเรามีชีวิตอยู่เพื่อจดจำและคิดถึง ไม่มีใครจะอยู่กับคุณไปตลอด และคุณก็ไม่สามารถอยู่กับใครตลอดไปได้เช่นกันล่ะครับ